ครับกราบนมัสการ พระราชปริยัติกวีศาสตราจารย์ดอกเตอร์ท่านอธิการบดี ท่าน พระเทพประเมธีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร พระคุณเจ้าทุกรูป ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โกนิตศรีทอง ท่านผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาติชายพิทักษ์ธนาคม ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการ การอาชีวศึกษา ท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านผู้มีเกียรติ สื่อมวลชน ทุกท่าน ในนามของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยในการพัฒนาและขับเคลื่อน การจัดการศึกษาวิถีพุทธ ในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยให้บุคลากรของสถานศึกษาและผู้เรียน ได้ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา และเพื่อให้ผู้เรียนในสถานศึกษา ในสังกัด มีทักษะวิชาชีพควบคู่กับทักษะชีวิต ที่มีพุทธธรรมเป็นฐาน เกิดการเรียนรู้อย่างเป็นองค์รวมรอบด้าน ทั้งด้าน พฤติกรรมจิตใจ ปัญญา ตามหลักไตรสิกขา คือเรื่องศีลสมาธิปัญญา สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์วิถีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย ให้เป็นคนดี คนเก่งมีวินัย คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวม เป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยกำหนดหลักเกณฑ์อัตลักษณ์วิถีพุทธ ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับบริบท ของสถานศึกษา อาชีวศึกษา ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตาและก็เห็นความสำคัญของการจัดการอาชีวศึกษา ในการส่งเสริมสนับสนุน ให้สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา น้อมนำเอาหลักพุทธธรรมเข้าไปบูรณาการกับหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้บริหาร ครูนักศึกษา ได้เกิดความตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักธรรม ในพระพุทธศาสนาอย่างเป็นวิถีชีวิต ในท้ายนี้ กระผมมีความเชื่อมั่นว่า ความร่วมมือในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการพัฒนานักเรียนนักศึกษา ครูและบุคลากรอาชีวศึกษา เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาการอาชีวศึกษาของประเทศชาติสืบไป กราบนมัสการ